ตั้งน้ำให้เดือดไฟแรงนะคะ แล้วก็เทไข่มุกลงไป แล้วก็คนให้ไข่มุกเนี่ยไม่ติดกันนะคะ เป็นเวลา ห้า นาทีนะคะ ไข่มุกก็จะลอยตัวขึ้นมาค่ะ ผ่านไป ห้า นาทีแล้วนะคะ ไข่มุกเราก็เริ่มลอยแล้วนะคะ หรี่ไฟอ่อนสุดนะคะ แล้วก็เคี่ยวต่อไปต้มจนไข่มุกสุกนะคะ เคี่ยวต่ออีก ยี่สิบห้า นาทีค่ะ หมั่นคนเรื่อยๆนะคะ ไข่มุกของเราเนี่ยเริ่มเหนียวข้นขึ้นแล้วนะคะ แป้งข้างล่างอาจจะทำให้กระทะของเราเนี่ยไหม้ได้นะคะ ไข่มุกของเราก็ต้มครบ สามสิบ นาทีแล้วนะคะ ปิดไฟพักไว้ได้เลยค่ะ เราปิดไฟพักไว้ สิบ นาทีนะคะ ไข่มุกก็จะเริ่มดูดน้ำที่เหลือเนี่ยเข้าไปแล้วก็พองตัวเต็มที่นะคะ เราก็จะนำไข่มุกไปล้างค่ะ เราจะล้างแป้งนะคะที่ติดกับไข่มุกนะคะ ออกให้หมดนะคะ แป้งเหนียวๆทั้งหมดเนี่ยเราจะล้างออกให้หมดเลยนะคะ เรานำน้ำเชื่อมนะคะ มาตั้งไฟพอเดือดแล้วเนี่ยก็คือพักไว้ให้เย็นนะคะ อันนี้น้ำเชื่อมส่วนที่สำหรับไว้แช่ไข่มุกที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ พอน้ำเชื่อมเย็นแล้วนะคะ เราก็เอาไข่มุกแช่ลงไปได้เลยนะคะ เพื่อไม่ให้ไข่มุกเนี่ยติดกัน แล้วก็ ให้มีให้ไข่มุกเนี่ยมีรสชาติหวานเล็กน้อยนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ เสร็จแล้วเรานำชาเนี่ยใส่ถุงชงชานะคะ แล้วก็ลงไปต้มเลยค่ะ ถ้าเราใส่ชาตอนที่น้ำไม่เดือดนะคะ อาจจะทำให้ชาเราเนี่ยมีรสฝาดได้นะคะ ต้มต่อไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ เพราะถ้าเราเอาลงไปจุ่มในน้ำร้อนอย่างเดียวอะ ชาของเราอาจจะมีแค่รส มันจะมีรสฝาดออกมาได้นะคะ แล้วก็ชาก็จะไม่หอมนะคะ เราต้มชา ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ พยายามเอาน้ำนะคะใส่ แล้วก็ให้น้ำไหลเข้าไปในถุงกรองชานะคะ เพื่อที่ชาของเราจะได้มีกลิ่นหอมละมุนนะคะ เพราะถ้าเราใส่ไปตอนที่น้ำยังไม่เดือดนะคะ ชาของเราอาจจะมีรสฝาดได้นะคะ ก็แช่ถุงชาไว้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ต้มต่อไปให้ครบ สิบ นาทีค่ะ ชาของเราก็ได้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะนำน้ำตาลนะคะ มาใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็นมข้นนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ครีมเทียมของเรานะคะ ที่เราไม่ใส่นมข้นจืดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้นมของเราเนี่ยเก็บได้ไม่นานนะคะ อาจจะเสียเร็วได้นะคะ เราใส่ทุกอย่างเข้ากันแล้วนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนทุกอย่างให้ละลายเข้ากันเลยค่ะหลังจากนี้นะคะ เรามาพักไว้ให้เย็นนะคะ เดี๋ยวเรามากรอกใส่ขวดกันเลยนะคะ ไข่มุกนะคะ เราที่เราทำไว้นะคะ แช่น้ำเชื่อมไว้ เราเทน้ำเชื่อมสะเด็ดน้ำ น้ำเชื่อมออกให้หมดนะคะ แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดนะคะ ปริมาณที่ใช้ต่อหนึ่งขวดนะคะ ก็คือเราใส่ไข่มุกไปทั้งหมด สามสิบ กรัมนะคะ เราใช้เครื่องชั่งนะคะ ชั่งดูนะคะ ให้เท่าๆกันทุกขวดนะคะ ประมาณ สามสิบ เกินนิดหน่อยไม่เป็นไรนะคะ ค่ะ เราเตรียมใส่เหยือกไว้นะคะ ชาที่เราต้มเสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็มากรอกใส่ขวดกันนะคะ ใส่ไม่ต้องเต็มนะคะ เพื่อให้มีพื้นที่ในการเขย่าขวดด้วยนะคะ ใส่ให้เท่าๆกันทุกขวดเลยนะคะชาเขียวนมไข่มุกของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปแช่เย็นนะคะ ให้เย็นๆ เตรียมขายกันได้เลยนะคะ เรามาดูคอร์สกันนะคะ ค่าอื่นๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ คำนวณมาแล้วจะได้อยู่ที่ สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสตางค์นะคะ ต้นทุนบวกค่าอื่นๆ คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ แปดสิบห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ในช่องสีม่วงนะคะ ราคาต้นทุนอาหารบวกค่าแรงนะคะ คำนวณออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทเก้าสิบสองสตางค์ในช่องสีส้มนะคะ ราคาขายของชาไข่มุกนะคะ อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งสูตรนะคะ ทำได้ สิบ ขวด ขายเฉลี่ยขวดละ ยี่สิบห้า บาทนะคะ จะได้กำไรอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด บาทนะคะ ในช่องสีฟ้าค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ